เมื่อแบล็คโบลต์ร้องใส่คุณ แบล็คโบลต์คือตัวสีเขียวส่วนคนธรรมดาคือตัวสีส้ม เอ๊ะไอ้แบล็คโบลต์กากเว้ยร้องเสียงไม่ดัง ชนแบล็คโบลต์ตัวสีเขียวก็ร้อง ทันที แล้วคุณก็จะแตกกระจุย พอแบล็คโบลต์ร้องแล้วคุณฉันต้องหนีก่อนแล้วนายส้มหนีไปแล้ว และแบล็คโบลต์ก็ร้องตอนนายส้มหนีพอดี นายส้มหนีไปแล้วแบล็คโบลต์ก็กำลังร้อง แบล็คโบลต์หายไปไหน แป๊บนะหาแบล็คโบลต์ก่อน อ่าหาแบล็คโบลต์ก่อน เสียงของแบล็คโบลต์นั้นรุนแรงมากเลย แบล็คโบลต์กลับมาแล้ว แต่นายส้มไม่เหลือ บ๊ายบายแค่นี้แหละวันนี้